เปลี่ยนเป็นว่าเอากระดี่จัดเต็มมั่งไปครบทุกเหยื่อแล้วเตะเนี่ยเตะปลายยางสลิมสาย ปักข้อมาหมดแล้วเหลือกระดี่ยังไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้ได้ไปตัวเดี๋ยวลองดู ดูไม้เดี๋ยวจะกินไหมใกล้ๆพอ นี่ไงโยนลง กัดเลย โอ้ย ปลามันแบบ มันบ้าคลั่งมาก เหยื่ออะไรลงไปอ่ะมันกินหมดเลยอ่ะ ขึ้นมา นี่ไง กระดี่จัดเต็ม สีเขียว 11.5 กรัม สายจินดามณี งัดอย่างเดียวฝากไว้เลยครับ อย่าเพิ่ง ฝากไว้เลยครับ กระดี่จัดเต็ม สุดยอดมากครับ